ตอนน้องอายุได้ห้าสิบวันผมพาน้องไปตรวจเพศที่คลินิกไปถึงเจอพี่ผู้ชายมารอรับผมแจ้งไปว่าพาน้องมาตรวจเพศครับ น้องชื่ออู้ฟู่ไม่เคยมาเพิ่งมาครั้งแรกอายุห้าสิบวันครับพอพี่ผู้ชายก้มดูในกรงก็บอกเจ้าหน้าที่ทำประวัติว่าน้องเป็นแมวสามสีตัวเมียแล้วหันมาบอกผมว่าแมวสามสีจะเป็นตัวเมียครับและอุ้มน้องออกจากกรงไปเปิดหางน้องดูเริ่มเอะใจว่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็นตัวผู้พอคุณหมอที่อยู่ใกล้ๆได้ยินก็ลุกขึ้นมาดูและคลำอยู่แป๊บหนึ่งก็บอกว่าน่าจะเป็นตัวผู้แล้วก็หันไปถามคุณหมอผู้หญิงอีกท่านหนึ่งบอกว่าน่าจะใช่ตัวผู้หรือเปล่า คุณหมอก็ลุกขึ้นมาดูอีกหนึ่งท่านและเจ้าหน้าที่แคชเชียร์ก็เข้ามาช่วยดูว่าเฮ้ยจะใช่ตัวผู้หรือเปล่าจากนั้นคุณหมอก็ คลำดูและแจ้งผมมาว่าน่าจะเป็นตัวผู้แล้วพี่ผู้ชายก็หันมาบอกผมทันทีว่าน้องเป็นแมวหายากหนึ่งในล้านจากนั้นก็พาน้องเข้าห้องตรวจ พาน้องไปรับยาถ่ายหลังจากน้องออกมาจากห้องตรวจคุณหมอก็แจ้งผมว่าน้องเป็นตัวผู้แล้วพี่ผู้ชายก็หันมายิ้มกับผมและบอกว่าน้องเป็นแมวหายากหนึ่งในล้าน